มีเงินหลักร้อยก็สร้างพอร์ตรับปันผลทุกเดือนได้ มา Wealth กันค่ะ เมื่อก่อนเนี่ยนะคะ การสร้างพอร์ตที่จะได้ปันผลทุกเดือนเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องยาก เพราะหุ้นไทยส่วนใหญ่มักจะปันผลแค่ 2 ครั้งต่อปี ส่วนหุ้นนอกแม้จะจ่ายปันผลถี่แต่ก็เข้าถึงได้ยาก เพราะต้องซื้อขั้นต่ำถึงหลายหมื่นบาท แต่รู้ไหมว่าเดี๋ยวนี้หลายบล.เขาให้คนไทยสามารถซื้อหุ้นสหรัฐด้วยเงินหลัก10 บาทได้แล้ว ซึ่งหุ้นสหรัฐมักจะจ่ายปันผลทุกๆ 3 เดือนหรือ 4 ครั้งต่อปี รอบการจ่ายก็จะแตกต่างกัน ดังนั้นถ้าเราอยากสร้างพอร์ตให้ได้เงินปันผลทุกเดือน ก็ง่ายๆ แค่เลือกหุ้นที่มีการจ่ายปันผลคนละช่วงเวลา อย่างในตัวอย่างเดือนแรกเราจะได้เงินปันผลจากหุ้น KMB เดือนที่ 2 ได้จากหุ้น ABBV เดือนที่ 3 ได้จากหุ้น CVX ส่วนเดือนต่อๆไปก็จะวนลูปแบบนี้ไปเรื่อยๆ ซึ่งถ้าอยากรู้ว่าหุ้นที่เราสนใจอยู่เนี่ยมีการจ่ายปันผลเดือนไหนบ้าง ก็ง่ายๆ แค่ search อากูด้วยชื่อบริษัทหรือชื่อหุ้นตามด้วย Dividend History สุดท้ายอย่าลืมเช็คผลประกอบการของบริษัทที่เราจะไปซื้อหุ้นด้วยนะ เพราะถ้าผลประกอบการไม่ดีขึ้นมา บริษัทก็อาจจะจ่ายปันผลลดลงเช่นกันค่ะ